นี่นะครับ ศูนย์ประวัติศาสตร์นะครับ ค่ายโพสามต้น นะครับค่ายโพสามต้น ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ตั้งค่ายรบกับพม่า ครับ ที่ค่ายโพสามต้น นะครับ นะครับค่ายโพสามต้น ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์ประวัติศาสตร์นะครับ จะเปิดให้ชม นะครับในช่วงของ วันปกตินะครับ นิทรรศการ ข้างในนั่นนะครับ อาคารข้างในนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราช ครับอนุสรณ์สถาน ขึ้นไปกราบไหว้ได้นะครับ นะครับ ค่ายโพสามต้นนะครับที่นี่ครับ อนุสรณ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ